สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฮีโร่นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Decaying Winter นะครับ เอ่อเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด เอฟ พี เอส เดินหน้ายิงนะครับ เรื่องราวของเกมนี้ผมก็ยังไม่รู้มากนะครับ แต่ถ้าจะเอ่อเล่าย่อๆได้นะว่า โลกเนี่ยขาดแคลนทรัพยากร เราก็เลยไป หาทรัพยากร ในดาวอีเดน ดาวอีเดนอะไรสักอย่างนึงก็แหละ แล้วตอนนี้เราเป็น agent นะครับที่ถูกส่งมาที่ดาวอีเดน เพื่อที่จะมาสำรวจ สิบ วันแล้วเดี๋ยวเราก็ก็จะมียามมารับเรากลับ ซึ่งเราก็ต้องเอาชีวิตรอด สิบ วัน ฟังดูง่ายใช่ไหม ไม่ง่ายเลย หลายๆคนให้ความเห็นเดียวกันว่าเกมนี้ยากมาก งั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง ผมเล่นเกมนี้มาตั้งนานแล้วแหละ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้แล้วก็ได้มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้วิธีการเล่นก็เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปศึกษาเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าวิธีการเล่นมันมีเยอะมาก ถ้าเกิดจะให้อธิบายในคลิปนี้ก็คงไม่ทันนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเลย แล้วนี่คือกลุ่ม agent ที่ถูกส่งมาพร้อมกับผมนะครับ เอ้ยหวัดดีพวก เอ่อ แต่ละคนนี่ดูเจ๋งมากเลยนะ เออ แล้วก็ตอนนี้อ่ะผมใช้ perk อยู่ perk ชื่อ Arbiter skill perk นี้ก็คือเราสามารถที่จะยิงระเบิดได้ เอาละ ปุ้ม ตาย นี่ wave เท่าไหร่เนี่ย wave ห้า โอ้โห ข้ามมาก็ wave ห้าเลย จัดการมาเลย จัดการมัน นั่นแหละ เพื่อนแต่ละคนนี่ดูเก่งมากเลยนะ น่าจะมีประสบการณ์เกมนี้บ่อยมาก ตาย เอ้ยเอ้ย ศัตรูมีปืน ต่อยต่อยได้ต่อยเจ็บเจ็บมวยไทย ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าในแต่ละคืนอ่ะก็จะมีโจรมาบุกฐานเรา ให้เรากำจัดโจรแล้วก็ป้องกันฐานนะ แล้วถ้าเกิดเราทำได้เนี่ย เราก็จะได้เอาชีวิตรอดจากคืนนี้ไปคืนต่อไป เฮ้ยรู้ดูสิเพื่อนเขาเปิดตำแหน่ง item ให้ สุดยอดมาก อันนี้น่าจะเป็น perk ไม่รู้ชื่อ perk อะไรนะ แต่จำได้ว่าเคยใช้อยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนี้เริ่มเล่น Decay ใหม่ๆ ไหนดูซินี่ก็ล็อกเกอร์นี่มีอะไรบ้าง อู้ นี่ นี่คืออะไรอ่ะ บี แอล หนึ่ง Neolopipine อะไรบางอย่าง อ่านไม่รู้ โอเค เอ่อ อันนี้ เอ่อ ผมน่าจะเข้าใจอยู่นะว่ามันทำอะไรได้อ่ะ คือเราสามารถที่จะใช้มันในการแก้สถานะมอลได้ ลบสถานะมอลไปหนึ่งสถานะ ตอนหนึ่งครั้ง แล้วใช้ไปมันจะหายไปเลย เพราะฉะนั้นอ่าใช้ให้คุ้ม โอ้ ตรงนั้นมี ตรงนั้นมีศัตรูมีปืน เออไม่ไปยุ่งดีกว่า อู้ นี่อ่าอันนี้คือที่ตัวตัวต้านไวรัส เอ่อท่านผู้ชมเห็นหลอดอ่าสีแดงๆข้างล่างไหมครับ นั่นคือไวรัส เอ่อแล้วถ้าเกิดเอ่อไวรัสไปถึง stage ห้าได้เมื่อไหร่ เราจะตายทันทีนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวยานี่นะครับ ในการอ่าต่อต้านนะครับ ไม่ให้มันไปถึง stage ห้านะครับ ไหนเช็คเวลาสิ ตอนนี้เหลืออีกสามสิบกว่าวิ ก่อนที่พายุจะมา เราต้องหาของให้ได้เท่าที่สุดที่เราจะทำได้ เอออันนี้คือ Impact Grenade ระเบิด Impact เอ่อถ้าเกิดมันแตะพื้นมันจะระเบิดเลย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ในการฆ่าเพื่อนด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นเราอย่าใช้ดีกว่า แถมที่บ้านเราก็มี item เยอะแล้วอ่ะ เราจะไปหา item เพิ่มทำไม ดูสิ ปืน ข้าวของเครื่องใช้เต็มไปหมดเลย เออเฮ้ยนี่มีข้าวด้วย นี่ถั่ว ขอขอกินถั่วหน่อย พอดีผมหิวละ นี่นี่คือหลอดอาหารและหลอดน้ำ ผมไม่ได้กินอาหารและน้ำไม่ได้หมายความว่าผมจะตายนะ จะทำให้ผมอ่อนแอขึ้น ตี ตีไม่แรง เอ่อ แถมตีช้า วิ่งก็ช้า แถมทำอะไรก็ช้าไปหมด ถ้าเกิดหลอดอาหารมันอยู่ต่ำสุด แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะ จริงๆยอมอดอาหารไปดีกว่า ไม่ต้องทนกินข้าวหรอก เอาล่ะ ตอนนี้คลื่นศัตรูมาละ จัดการมาเลยพวก เดี๋ยวหาปืนก่อน เวฟนี้ต้องใช้ปืนนะ เพราะว่ามันยากถ้าเกิดเราไม่มีปืน อ๋อกระสุนหมด ไม่ได้เก็บกระสุน เรียบร้อย อิบอายแล้วไง โหเราไม่มีกระสุนเลยอะท่านผู้ชม ดู มีมีแค่กระสุนอ่ากระสุนยาว กระสุนเดียว ถ้าจะใช้กับ sniper ใช่ กระสุนยาวใช้กับ sniper เดี๋ยวแป๊บนึง เอายาออกก่อนจะใช้ sniper เออ นี่ sniper นี้ถือว่าแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะหายากมากเหมือนกัน ถ้าเกิดของมันแข็งแกร่ง แล้วนี่คืออะไรเนี่ยทำไมศัตรูมันเดินค้างเนี่ยเวลาตาย น่าจะเป็น bug นะ อย่าไปสนใจมันเถอะ โอ้โหศัตรูมาเยอะมากเลย ตูมโอ้โห ตายหมดเลย สุดยอด perk แล้วนี่มีประโยชน์จริงๆ เอ โอ อี โหดมาก แล้ว one shot ได้ด้วย สุดยอด ไหนดูซิว่าคราวนี้จะมีเอ่ออะไรแย่ๆเกิดขึ้นหรือเปล่า เกมนี้ถือเป็นเกมที่ยากมากเลยนะอ่าถ้าเกิดเราชนะได้ก็ถือว่าเราเป็นคนที่เก่งในระดับหนึ่งเลยล่ะ อู้ผมเจอกระสุน เอ่อกระสุนกระสุน ตอนนี้ผมต้องการกระสุน เพราะถ้าเกิดเรามีปืนแล้วเราไม่มีกระสุน แสดงว่าเราเอ่อเสียเปรียบมาก อืมเจอแต่ของที่ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่แฮะ เอ่อ อู้ระเบิดไฟ ระเบิดไฟนี้น่าจะมีประโยชน์มากเลยล่ะ เพราะมันสามารถที่จะฆ่าศัตรูหลายตัวได้ภายในครั้งเดียว อู้ อันนี้คือเอ่อ เอ่อมันมันคือยา เป็นยาฉีด เป็นเข็มฉีดยา ผมก็พอรู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรได้อะถ้าเกิดเราฉีดมันแล้ว มันจะ อ่าฮิวเราอ่าหนึ่งร้อย เอช พี หรือไม่ก็แบบฮิวให้เต็มเลยอะ ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์มาก แนะนำให้ใช้ในตอนที่เราเลือดน้อยจริงๆ เอ่อเจอแต่บูปินแฮะ บูปินเอาไว้คราฟของ เอ่อผมคิดว่าผมต้องไปที่บ้านแล้วก็เอาของพวกนี้ไปวางแล้วค่อยมาหาใหม่แล้วแหละ เอาล่ะ ตอนนี้พายุกำลังมาแล้ว นี่น่าจะเป็นคลื่นเอ่อที่เจ็ดแล้วมั้ง เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ถึงสิบวันก่อนเราจะได้กลับบ้าน เพราะฉะนั้นห้ามยอมแพ้ง่ายๆเด็ดขาด อันนี้ปืน โอเค เรามีกระสุนอยู่พอสมควร น่าจะมีประโยชน์อยู่ โอเค เยี่ยม เดี๋ยวกินยาก่อน ระงับอาการไวรัส เอาละมาลุยกันเลย เอายิงไม่โดนอะไรเลย สุดยอด หมอกมันหนา ไม่เห็นอะไรเลย จัดการมาเลยพวก นั่นแหละ ตู้ม ตาย ทำไมเวลาศัตรูตายมันต้องลุกขึ้นมายืน เอ่อ moonwalk อย่างนี้เนี่ย มันน่าจะเป็น bug นะที่ยังไม่ได้แก้ โอ้ย เจ็บ โอ้ย มันมาเยอะจังเนี่ย กระสุนเหลือหนึ่งแล้ว โอ้โห ไม่มีกระสุนเหลือละ ทำอะไรดี หยิบปืนมา โอเค กระสุนเหลือเฟือ เดี๋ยวก่อนเพื่อนเราจะตายอยู่แล้วเนี่ย ตุ้ม เอา โอเค เราน่าจะพอได้อยู่ เพื่อนเราเกือบตายแล้ว เอช พี เหลือสิบกว่าสามสิบแล้ว เดี๋ยวเราปืนไว้ก่อน เอ่อ อุ้ย ตกใจหมดเลย โอ้โห นั่นมัน sniper ศัตรู sniper ตายซะ เรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้โห ซวยซ้ำซวยซ้อน ใครฆ่าหนึ่งตัวก็มีอีกตัวหนึ่งแถมโหดกว่าด้วย โอ้โห แล้วมันมากันเยอะเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ เอ้า อะไรวะ เออท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปเลยเออเมื่อกี้ผมตายได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่เราได้นะคือเอ่อ ผมโดนไอ้นี่ฆ่าไอ้ตัวถือค้อนเนี่ย คือมันอันตรายมากท่านผู้ชมเอ่อ damage ในการตีระยะประชิดของมันอะถือว่าโหดมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอมันหลีกเลี่ยงในการเข้าไปพบพบเจอมันดีกว่าเนี่ยมันมัน เนี่ยดูมันฆ่าเพื่อนผมตายหมดเลยโอ้โหสุดยอด เฮ้ยพวกระวังหน่อยนี่นี่มันแข็งแกร่งดูมันเออตายสักทีโอ้โห คือจะบอกให้ว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหนไอไอตัวนี้เป็นศัตรูที่ผมคิดว่าน่าจะน่ารำคาญเกือบที่สุดในเกมแล้วแหละ เพราะว่าเอ่อเอ่อ damage melee ของมันเนี่ยหรือเน damage ระยะประชิดของมันสูงมากถ้าเกิดเจอมันเนี่ยเอ่อหลีกเลี่ยงดีกว่าเพราะว่าน่าจะเอ่อเป็นที่ดีที่สุดหรือไม่ถ้าเกิดอยากจะฆ่ามันจริงๆอ่ะเราก็ต้องโจมตีมันจากระยะทางไกลอ่ะเพราะว่ามันโหดมากถ้าเกิดเราไปประชิดมันอ่ะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมผมโดนมันฆ่าภายในวินาทีประมาณสามวิเองอ่ะถือว่าเร็วมากท่านผู้ชม สุดยอด เพราะฉะนั้นมันเอ่อเป็นศัตรูที่อันตรายมากแต่ไม่เป็นไรเกมนี้ถ้าเกิดเราตายเราสามารถที่จะเกิดใหม่ได้ เดี๋ยวคอยดู เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้เกิดใหม่มาแล้วนะครับ ผมต้องรีบไปเก็บของของที่ drop จากผมที่ตายไปแล้ว ไม่งั้นมันจะสายเกินไป
You are now leaving the safe area.
โอ้โห ของ drop เพียบเลย เดี๋ยวนะอันนี้ใช่ของของผมหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่น่าใช่อ่ะโอ้ไอคนของคนนี้โอ้โห ก็นึกว่าเป็นของเราโอ้โหไปขโมยของเขาเฉย โอเคอ่ะตอนนี้ผมน่าจะได้ของผมคืนแล้วนะ โอเคตอนนี้ขึ้นมาแล้ว จัดการมันกัน
Forces approaching.
ไอตัวนี้เลยตัวนั้นรำคาญตายตายตายหมด โอ้โหกระสุนหมดไวกระสุนหมดอย่างไว เกมนี้สิ้นเปลืองกระสุนไม่ได้เกิดกระสุนหมดไปนี่เรียบร้อยตาย เอ่อปืนปืนนี่ไอ้ปืน นั่นแหละพวกเยี่ยมทำได้ดีมาก เรียบร้อย สวย แตก โอ้โห แรงแรง ตีแรงแต่เราไม่ได้โดนตีเลย นั่นแหละพวกสู้ๆฉันทำอะไรไม่ได้ฉันขอยืนมองแล้วกันเป็นเป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนที่ดี เห็นเห็นเพื่อนกำลังทรมานต้องยืนมองเฉยๆ พฤติกรรมดีครับเป็นเพื่อนที่ดีสุดๆไปเลย โอ้ไม่ นี่มัน Scav War อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์อ่าที่อ่าศัตรูจะมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นอ่ามันน่าจะเป็นอันตรายหน่อยถ้าเกิดเราจะเข้าไปหาของในในนี้ มันน่าจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดนะถ้าเกิดเราลองอ่า ฆ่าอ่าพวกมันก่อนที่จะลองเข้าไปดูอ่ะ อ่าโจมตีมันด้วยอาวุธระยะไกลทั้งที่มันยังไม่รู้สึกตัว น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด ตายซะนั่นแหละเยี่ยม โอ้โห อย่างเยอะเลยศัตรูเนี่ย พวกฉันมาช่วยแล้ว เอ่อโอเคไม่ช่วยก็ได้ เอาล้อเล่น พวกนายอยู่ไหนฉันจะมาช่วย โอ้ shit โอเค ไม่ช่วยครับ ผมไปก่อน โอ้ my god ติด morale ถ้าเกิดท่านผู้ถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัยนะคะว่าการติด morale ในเกมนี่คืออะไร เอ่อจะบอกให้ว่า morale มันก็เปรียบเสมือนกำลังใจอ่ะถ้าเกิดเราเห็นเพื่อนตายแล้วก็เสียใจใช่ไหมเออเราก็จะสูญเสียกำลังใจในการต่อสู้ไงเอ่อการติด morale มันก็ทำให้เราเดินช้ามาก แล้วก็โจมตีได้ไม่ค่อยเอ่อแรงสักเท่าไหร่ ซึ่งการติด morale น่าจะเป็นสถานะที่แย่ที่สุดในเกมนี้แล้วล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงเราติด morale แค่หนึ่งทุกอย่างคงจะโอเค พวกนายโอเคหรือเปล่าอ่ะดูน่าดูไม่โอเคเลยนะ เราต้องรีบอ่าหาของแล้วก็รีบไปรีบกลับ ตอนนี้นะในในคลื่นในอีเวนต์ Scav War เนี่ยจะมีศัตรูเยอะเป็นพิเศษเอ่อมีอ่าถือปืนอาวุธระยะไกลเยอะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเอ่อผมแนะนำให้เราเอ่อ เอ่อให้เราทุ่มเททุกอย่างที่เรามีใน wave นี้ เออแล้วก็ท่านผู้ชมอ่าจำที่ผมบอกได้ไหมว่าอ่ายานี้เนี่ยที่มันเป็น บี แอล หนึ่ง อ่ะที่มันชื่อว่าเนเซอร์อะไรคือมันสามารถที่จะแก้สถานะมอเราได้งั้นเรามาดูนี่กัน นี่เราแก้สถานะ morale ด้วยยานี้สุดยอด แล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นผมใช้เอ่อ แล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชมอ่าเห็นว่า item มัน drop นั่นคือ bug ครับ คือผมรู้วิธีการใช้ bug ในเกมนี้ ผมไม่ได้โกงนะ คือตอนนี้อ่าทุกคนใช้ bug นี้หมดแล้ว แล้ว bug นี้มันสุดจะโกงเลย เอาละ bug bug นี้จะทำให้เราสามารถใช้ item ได้แบบอ่าไม่มีขีดจำกัด เอาละพวก ตอนนี้สงครามกำลังใกล้เข้ามาแล้ว เตรียมอาวุธให้พร้อม เอ้ย จะปาระเบิดไฟทำไมวะ โอ้โหแม่งจะฆ่ากูอยู่แล้วเนี่ย ตายหมดนั่นแหละเยี่ยม damage เอ โอ อี สุดโหดจัดการมัน นั่นแหละพวกจัดการมันให้ให้ตาย เอาให้ตาย ฉีดยาแป๊บ buff ตัวเอง ตายหมดนั่นเลยเยี่ยมจัดการมันด้วยปืนเลยพวก มีปืนไหมไม่มีโอเคตายกันหมดเรียบร้อย โอ้ยจะตายจะตาย เย้เย้เย้ตายแล้วเย้ สุดยอด รอดรอดเว้ย
Agent has joined your team.
โอ้จะตายแล้วโอ้โห ผมบอกแล้วว่า wave นี้เนี่ยจะมีศัตรูเยอะแล้วก็ถือปืนเยอะเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นให้เราทุ่มสุดกำลังใจใน wave นี้ แต่ผมก็รอดมาได้นะแสดงว่าผมก็มี skill ในระดับหนึ่งใช่หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่อะน่าจะฟลุก น่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมด้วยที่ช่วยแบก โหจะว่าไปตอนนี้ผมติด morale สี่ครั้ง ทำให้ผมเดินช้ามากแล้วก็ damage ในการโจมตีน่าจะน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นผมต้องใช้นี้ในการแก้แล้วล่ะ ลด morale ไปแค่หนึ่งอัน โอ้ไม่ค่อยได้เลยเออแล้วตอนนี้ขีดไวรัสผมกำลังจะไป stage สองแล้วผมต้องรีบหาหาที่แก้ไวรัสแป๊บนึงเออหาก่อนนี่เจอแล้วโอเค ถึงแม้ผมจะมี morale ถึงสี่อันโจมตีอะไรก็ damage เบาไปหมดทำอะไรก็ช้าเดินก็ช้ากระโดดก็ไม่ได้แต่ผมก็ยังสู้นะเว้ยกำลังใจเต็มร้อยอู้เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอปืนที่มีความหายากที่สุดในเกมนี้แล้วมันชื่อ พี จี เอ็ม เอฟ อาร์ อ่า หนึ่งสองจุดเจ็ด ปืนนี้เป็นปืน sniper นะครับที่หายากเกือบที่สุดในเกมแล้ว คือจะบอกให้คือเอ่อปืนนี้มันเป็นปืน sniper ที่ damage แรงที่สุดในเกม ถ้าเกิดท่านผู้ชมยิงโดน headshot นะ damage จะมากกว่าสองร้อยเลยถ้าเกิดผมเคยจำได้นะ ผมจะต้องรีบเอามันไว้ที่ฐานละน่าจะมีประโยชน์มาก
Interrogate this area.
กับการสู้บอสใช่เกมนี้มีบอสด้วยมันจะเอ่อบอสเหรอบอสน่าจะเอ่อมีอยู่สองตัวมั้งในเกมเนี่ยบอสหลักอะส่วนบอสรองน่าจะมีอยู่ห้าตัวจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ละตัวเนี่ยแต่จำได้ตัวเดียวคือโยเซลอะ ผมไม่ spoil เยอะดีกว่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปเจอบอสตัวนี้ผมจะ spoil แค่มันจะ spawn ใน wave สิบหรือ wave สุดท้ายที่เราต้องเจอ เอาละพวก รีบเก็บของนี่คือ night สิบแล้วเราต้องรีบอ่า นี่คือ night สิบนี่คือคืนสุดท้ายก่อนที่เราจะได้กลับบ้านในดาวนี้ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้พวกเรา โอ้โหตอนนี้พายุเริ่มใกล้เข้ามาละจะต้องรีบเก็บของเก็บทุกอย่างที่จะเก็บได้ เอาล่ะตอนนี้ wave สุดท้ายได้เข้ามาแล้ว เก็บของทุกอย่างที่เก็บได้ และ จัดการมันกัน โอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยจะตายโอ้ย จะขอเก็บของก่อนนะ ขอใช้นี่ก่อน อ่าหิวเลือดเต็ม โอ้ยเจ็บโอ้ยตายโอ้ย โอ้ยตายแล้วโอ้ยผมตายท่านผู้ชมผมตาย ไอตัวนี้มันน่ารำคาญมากเลยเนี่ยไอตัวถือค้อนเนี่ยมันฆ่าผมสองครั้งแล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมอยู่ เอช พี เต็มนะเมื่อกี้ผมโดนตีครั้งเดียวตายเลย พวกสู้สู้สู้ ไม่เป็นไรอย่างน้อยถ้าเกิดผมตายผมก็ได้สู้เพื่อนผมก็ได้ผมก็ได้ดูเพื่อนสู้อะ สู้ๆพวกเอาตายกันเอาตายหมดเลยเอาเรียบร้อย ไอ้ยไม่ยังเหลืออีกตัวนึงยังเหลืออีกตัวนึง ไอ้พวกสู้ๆ เอายิง <laughs> ยิงไม่โดนเร็วพวก นายทำได้ เอาเมื่อกี้ฆ่าได้เหรอ โอเคไม่ได้ เอาตายหมด เอ่อท่านผู้ชมครับเอ่อเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็สังเกตเห็นได้นะครับ ว่าผมแพ้ในเวฟสุดท้ายพอดีนะครับ เอ่อซึ่งก็นะถึงแม้ผมจะแพ้นะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จะแพ้ในเกมนี้ คือเกมนี้มันยากมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาชนะเกมนี้ได้เนี่ย เราต้องการเอ่อ skill สูงมากเลยนะครับ เอ่อ ผมน่าจะมีนานๆครั้งแหละที่ชนะ เพราะฉะนั้นนะการแพ้ในเกมนี้ก็เป็นเรื่องปกติแหละ เพราะทุกคนในเกมนี้ก็เคยแพ้กันแหละ ยกเว้นพวกคนที่เล่นเกมนี้แล้วมี skill เทพอ่ะ ซึ่งก็นะครับอ่าตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ในเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ